เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Internet Cafe Simulator กันอีกแล้ว เรากลับมาเล่นเกมนี้กันอีกแล้วนะพอดีว่าเกมนี้เขามีอัปเดตมาใหม่นะ แล้วก็เซฟเก่าได้หายไปแล้วด้วย <laughs> เราก็เลยต้องกลับมาเล่นเซฟใหม่เลยนะ อัปเดตมาใหม่นี่เรามีภรรยาด้วยภรรยาเราทำอะไรได้หรือเปล่าอ่ะ เออเฟอร์นิเจอร์อัปเกรดทำเด็กได้เหรอ <laughs> มีให้ทำเด็กด้วยนะก็ใช้งานได้ด้วยเนี่ยอ๋อนี่คือใช้เมียหาเงินใช่ไหมเนี่ย <laughs> เหมือนจะใช้เมียหาเงินได้เลยนะเนี่ย รู้สึกจะมีค่าอาหารมาด้วยนะ นี่มีตู้เย็นบ้านเราเนี่ย ขายได้ด้วยเหรอ ขายได้ปะเนี่ย ขายได้หรือเปล่า <laughs> มาถึงจะขายตู้เย็นเราเลยเหรอ เดี๋ยวตอนนี้เราไปเปิดร้านเกมกันดีกว่านะ มาเรากดลิฟต์ก่อน เสียงลิฟต์ยังเหมือนเดิมหรือเปล่าเนี่ย ไอเสียงลิฟต์น่ากลัวน่ากลัวเหมือนเกมผีเนี่ย นั่นไง <laughs> เหมือนเดิมเป๊ะไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลย ไปเดินทัวร์เมืองสักหน่อยว่าเมืองยังเหมือนเดิมหรือเปล่านะ ยังมีไอ้พวกมือวางระเบิดอยู่หรือเปล่าเนี่ย <laughs> มือวางระเบิดที่เราเจอโคตรบ่อยเลย โอเคนี่ลงมาชั้นล่างเรียบร้อย ไปไป สวัสดีไม่ได้เจอกันนานอินเทอร์เน็ตคาเฟ่เหมือนเดิมเลยปะเนี่ย เอ้ยนี่ไงมีร้านข้าวด้วย ร้านฮอทดอก and drink ว่าไงครับขายของแพงปะเนี่ยฮอทดอกสามบาท ในป้ายมันเขียนสามบาททำไมมันขายสิบบาทล่ะ <laughs> ไอ้นี่มันโกงราคากันชัดๆเลยนะเนี่ย โกงราคาจังเลยตอนนี้มีตังค์มาเนี่ยตัวเราเริ่มหิวแล้วนะเนี่ย <laughs> ตัวเราเริ่มหิวแล้วเราไปดูร้านเกมเราก่อนดีกว่านะร้านเกมเราเอ้ยเอ้ยนี่ใครเนี่ย อ๋อนี่คนนี้อัปเดตมาใหม่ด้วยนี่โฮโบนะทำอะไรได้ก็ไม่รู้นะคนนี้อะไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เป็นไงบ้างหมาโอ้โหหมายังเหมือนเดิมเลย หมานี่ยังเรียมเหมือนเดิมเลยนะตัวนี้เนี่ย <laughs> หมายังเรียมเหมือนเดิมนี่ร้านเรานะร้านยี่สิบบาทต่อชั่วโมงซีซั่นสอง <laughs> อุ้ยอุ้ยกดผิดกดผิดไม่ได้ตั้งใจครับ <laughs> กดผิดกดผิดโอ้โหร้านรกเหมือนเดิมเลยนะเนี่ย มาเรามาทำความสะอาดร้านก่อนดีกว่าไหมเออเราต้องเปิดไฟก่อนไหมอ่ะเปิดไฟก่อนละกัน เราต้องมาเปิดร้านกันใหม่ตอนนี้ร้านเก่าได้หายจากเราไปแล้ว <laughs> ร้านที่มีคอมโคตรแรงนี่ได้หายไปหมดแล้วนะมีหลอดอาหารมาอย่างนี้แปลว่าการใช้ชีวิตด้วยเงินน้อยนิดนี่คือแบบจะยากขึ้น <laughs> เพราะเราต้องไปซื้อค่าข้าวด้วยอะตายแน่ <laughs> จะรอดหรือเปล่าร้านเกมของเรา แล้วทำไมขยะมันเยอะจังเลยเนี่ยอ่าโอเคเรียบร้อย อันนี้มันเก็บเข้าตัวได้ไหมเออเก็บเข้าตัวไว้ก่อนเอาไม่ได้นี่อ๋อลืมไปว่าเราไม่มีกระเป๋าอ่ะเก็บไว้นี่ก่อนโอเคเดี๋ยวเราต้องสั่งคอมมาก่อนจัดโต๊ะก่อนไหมเนี่ย <laughs> โต๊ะมันเน่าจังเลยเนี่ยเอาวางไว้เออตรงนี้ก่อนละกันนะนี่อ่ะอ่ะนี่อ่ะวางไว้โอเคเราต้องซื้อของก่อนเปิดคอมยังไงเนี่ยลืมไปแล้วอ๋อกด spacebar <laughs> ลืมไปแล้วเนี่ยว่าเปิดคอมยังไงรู้สึกว่าอัปเดตมาจะมีแบบให้เราสามารถซื้อคอมเราได้ด้วยนะตอนแรกมันไม่มีนะซื้อคอมเราเนี่ยโอเคตอนนี้เดี๋ยวเราต้องซื้อคอมก่อนซื้อคอมซื้อคอมโอ้โหพอดีว่าลืม <laughs> พอดีว่าลืมต้องเข้าเว็บก่อนสิเฮ้ยมีเว็บใหม่มาด้วยเหรอเว็บโกดคืออะไรเนี่ยมีเว็บโกดอ๋อเป็นพวกไอ้นี่ป่ะพวกแบบว่าให้คนมารีวิวปลอมๆนะแล้วก็มีตำรวจด้วยเหรอเหมือนจะมีตำรวจเหมือนภาคแรกๆป่ะเหมือนจะใช่นะแต่ตอนนี้เราต้องซื้อคอมก่อนนะดิผมขอซื้อคอมก่อนนะครับต้องทำธุรกิจก่อนตอนแรกเรามีตังค์สองพันเหมือนเดิมเลยนะซื้อตัวไหนดีเนี่ยสองร้อยเก้าสิบเก้าไหมหรือว่าเราจะซื้อเครื่องแรงไปเลยหกร้อยสิบบาทแรงไปไหม <laughs> แรงไปไหมซื้อตัวสี่ร้อยยี่สิบมาเอาราคานี้ดีกว่าสามร้อยแล้วก็จอเอาห้าร้อยห้าสิบเลยแล้วกันนะนี่ใช้เงินอย่างกับรวย <laughs> ใช้เงินอย่างกับรวยเลยนะตอนนี้สั่งมาเลยครับ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า โอ้โหมาถึงตังค์จะหมดเลย <laughs> มาถึงนี่ซื้อตังค์หมดเลยเนี่ยนี่อุดมาแล้วอุดมาแล้ว มาจัดร้านเกมก่อนโอ้โหเปียกฝนเลยเนี่ย เออนี่อะรอบนี้เราจะเอาเมาส์ไว้มือขวาแหละ <laughs> เอาแบบให้เล่นดีๆหน่อยจอ แอล ซี ดี อันนี้จออย่างดีเลยนะครับเนี่ยเปิดร้านวันแรกจออย่างดีแต่ตัวนี้ยังกากอยู่เลยอันนี้คีย์บอร์ดแล้วก็เคสวางไว้นี่มาเรามาเปิดร้านให้ลูกค้าคนแรกของเราดีกว่านะ อย่างแรกเราต้องขึ้นราคาก่อนนะเออนี่โอเคตรงนี้ชั่วโมงละสี่เหรียญสนใจเข้าไหมครับใครอยากจะเข้าร้านไหมแล้วไอ้โฮโบนี่คืออะไรเนี่ยขอทานอะมันคือขอทานนะแต่ไม่รู้ว่าเอ้ยลูกค้ามาเลยครับ ลูกค้าพูดได้โอ้โหสุดยอดไปเลย <laughs> ตอนนี้ลูกค้าพูดได้แล้วรู้สึกว่าจะมีแอปพูแบบว่าเป็น auto ด้วยนะเป็นแอปพูแบบ auto เลยนะเราไม่ต้องมากดที่คอมเองอันนี้โคตรดีแล้วเนี่ยห้าร้อยบาทเนี่ยแต่แพงไปหน่อย <laughs> มันแพงไปหน่อยนะแล้วก็รู้สึกว่าจะมีอันนี้มาใหม่เหรอเอ้ยนี่ไงมี Google ด้วย <laughs> เอ้ยถ้าเราพิมพ์ช่องเรามีไหม มีปะเอ้ยแป๊บหนึ่งลูกค้าหนี เอ้ยลูกค้าหนีไปไหน จะหนีไปไหนเล่าเดินมาเดินมามาสู้กันในร้านมาเราจะได้ไม่ไปขัดขวางคนอื่นมาเลยมาเลย ยังเก่งเหมือนเดิม ยังเก่งเหมือนเดิมเลยเนี่ย เอ้ยโอ้โหมันจะหลบเก่งเกินไปแล้วจะตายแล้วเอ้ยอย่าอย่าเบี้ยวแล้วลูกค้ามันชักดาบเราตั้งแต่วันแรกเลยเนี่ย เฮ้ยมันถึกเกินไปไหมเนี่ย ถึกเกินไปแล้วอุ้ยร้อยสี่สิบเก้าบาทยังรวยเลยครับเมื่อกี้ไฟดับด้วยเนี่ยเปิดไฟใหม่ต้องไปซื้อข้าวกินก่อนตอนนี้ ซื้อข้าวกินหน่อยครับฮอทดอก นี่กินแล้วเหรอ เอามันกดกินเลยนะ อ่ะกินไปเลย <laughs> กินให้อิ่มครับรู้สึกว่าจะมีค่าง่วงนอนเหรอแล้วก็ไอ้ข้างบนนี่ค่าอะไรอ่ะค่า stamina มันคืออะไรอ่ะคือถ้านอนแล้วมันจะเพิ่มขึ้นหรือเปล่าน่าจะใช่นะ แต่ตอนนี้เราขอดูเว็บเมื่อกี้ก่อนลูกค้ามาลูกค้ามาเราแป๊บหนึ่งนะครับกำลังเปิดเครื่องอยู่โอ้โหลูกค้าทิ้งขยะเลยเนี่ยเราแป๊บหนึ่งเปิดเครื่องช้าหน่อยอ่ะพอดีว่าเครื่องกากมากอันนี้เดี๋ยวแอปพุบก่อนนี่โอเคครึ่งชั่วโมงเมื่อกี้ได้ร้อยกว่าบาทเลยนะได้เยอะมากอันนี้เราขอพิมพ์ช่องเราหน่อย <laughs> YesSayNo จะมีหรือเปล่า เอ้ยมีเป็นเพลงเหรอไม่มีช่องเรานะแต่มีเพลง <laughs> YesSayNo สงสัยช่องเราจะไม่ดังพอ มีเพลงอุ้ยอะไรอะเอ้า เอ้าตัวเราสลบอ๋อก็มัวแต่ดูเว็บอะดิ เริ่มใหม่เลยปะเนี่ยเมียเราอุ้มกลับมาหรือเปล่าเนี่ยว่าไงคุณเมีย <laughs> เอ้ยนี่คืออารมณ์เมียใช่ไหมเนี่ยเมียอารมณ์ไม่ดีปะเนี่ยสิบห้าเปอร์ตอนแรกรู้สึกว่าจะมียี่สิบห้าเปอร์ไม่ใช่หรอ เมื่อกี้นี่สลบคาร้านเลยนะ <laughs> สลบคาร้านเลยเราเนี่ยอ่าโอเคไปลูกค้ายกคอมเราหนีกลับบ้านไปแล้วปะเนี่ย โอเคคอมยังอยู่นะคอมยังอยู่ <laughs> คอมยังอยู่ดีครับโอเคเราปิดเว็บอันนี้ไปแล้วกันนะรู้สึกว่านี่จะเป็น Google นะเนี่ยสามารถมาพิมพ์ได้เลยเนี่ยฟังเพลงได้เลย <laughs> ฟังเพลงได้เลยนะเฮ้ยลูกค้ามาเฮ้ยคนนี้เขาบอกว่าข้างในนี้หนาวหน่อยนึงนะ หนาวตอนเนี้ยไม่มีแอร์ด้วยนะจะหนาวได้ไงเนี่ย <laughs> เราไม่มีแอร์นะหนาวได้ยังไงเราไม่ค่อยชินกับการกดปุ่มเกมนี้เลยเนี่ยไม่ชินมากๆ <laughs> ไม่ได้เล่นนานเอ้านี่มีไม้เบสบอลด้วยนี่ อ้าวแล้วเมื่อกี้เราก็ต่อยกับคนโดยที่แบบมีไม้เบสบอลอยู่ข้างๆไม่รู้เลย <laughs> แต่ดีนะที่ต่อยชนะเนี่ยเราทำความสะอาดร้านก่อนเดี๋ยวลูกค้าว่าเราแล้วคะแนนรีวิวร้านเราจะลดลงนะ ขอเช็ดหน่อยนะครับเช็ดร้านก่อนนี่โอเคเรียบร้อยร้านสะอาดเหมือนเดิมครับเช็คอุณหภูมิร้านหน่อยอุ่นนะร้านเราอุ่นนะหรือว่าตรงนี้มันหนาว ตรวจไข้หน่อยไหมครับตรวจไข้หน่อยยี่สิบเอ็ดองศาโอ้โหตัวเย็นนะเนี่ย <laughs> ตัวเย็นนะเนี่ยคนนี้จะหนีไปในคนนี้อย่าหนีนะครับเล่นอะไรเนี่ย เออลืมไปว่าร้านเราไม่อุ้ยอุ้ย มันเอาตั้งแต่วันแรกเลยอะเนี่ย มันเล่นเราตั้งแต่วันแรกเลยนะเนี่ยไอคนนี้เนี่ยไว้ไม่ได้แล้วปล่อยไว้ไม่ได้แล้วเนี่ยไอ้นี่มันทำลูกค้าเราหนีเลยเนี่ยโอ้โหลูกค้ากำลังเล่นเพลินๆมันเอาเราวันแรกเลยนะ โอ้โหร้านเราจะกำไรไหมเนี่ย <laughs> ร้านเรามันจะกำไรไหมเนี่ยถ้าเจออย่างนี้ตั้งแต่วันแรกเนี่ย เปิดร้านใหม่ก็เลยเนี่ยโอ้โหยืนเฝ้าหน้าร้านมาทำไมครับมาทำไมใครเดินมานี่หลับหมดนะบอกเลยอันตรายมากตัวสีฟ้าเนี่ยวันแรกมันก็เอาเราเลยนะ <laughs> วันแรกลูกค้ายิ่งน้อยๆอยู่เนี่ยทำไมต้องมาทำเราแบบนี้ด้วยเนี่ยร้านเราจะเจ๊งก่อนไหมเนี่ย มีใครอยากมาเล่นเกมร้านผมไหมครับเล่นแล้วแถมโดนระเบิดด้วยนะเฮ้ยอ๋อเสื้อฟ้าไม่ใช่ไม่ใช่ตกใจหมดเลยอย่าใส่เสื้อฟ้าแบบนี้สิแต่ตัวนั้นนะใช่แน่นอน เดินมาแล้วนะ ลูกค้าหายไปไหนแล้วอะเอ้าลูกค้าไม่เล่นเหรอ ลูกค้าไม่เข้าร้านเราแต่คนนี้ไม่ได้อย่าเข้าคนนี้อย่าเข้า ต่อยต่อหน้าตำรวจเลยนะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย อย่าเข้าร้านเราอย่าเข้าร้านเราอันนี้ติดไฟก่อน <laughs> อ่ะนี่โอเคเรียบร้อยไม่เห็นมีใครเข้าร้านเราเลยอะ เข้าร้านผมหน่อยสิพอดีว่าช่วงนี้ขาดแคลนเงินเอ้ย ลุกมาทำไมลุกมาทำไม <laughs> ลุกมาก็ต่อยหลับเลยครับ ไม่มีใครเข้าร้านเลยเอ้ยคนนี้ เอ้ยมาแล้วมาแล้วเอ้าวนร้านเน่าเหรออ๋อลืมไปว่าเราต้องพ่นสเปรย์ด้วยโอ้โหลืมสนิทเลยอ่ะนี่อ่ะโอเคเรียบร้อยเดี๋ยวผมแอปพูฟให้ครับคนนี้เล่นแบบไม่จำกัดเวลาอ่ะโอเคเรียบร้อยไปเฝ้าหน้าร้านก่อน <laughs> เดี๋ยวผมทำหน้าที่บริการให้นะครับอุ้ย เอาตั้งแต่วันแรกเลยนะครับคนนี้เนี่ยไม่มีเกมเล่นมาดูอย่างนี้เลยเหรอ <laughs> ดูซอนบัฟซอนบัฟ <laughs> เว็บซอนบัฟนะเว็บนี้ไปกันหน้าร้านก่อนทำหน้าที่เป็นบริการส่วนตัวให้ลูกค้า ไอเสื้อฟ้าเนี่ยอันตรายอุ้ยตอนนี้ตัวง่วงอีกแล้วอ่ะทำไมมันง่วงเร็วจังเลยเนี่ย <laughs> ง่วงเร็วไปไหมเอ้าไฟดับ ลูกค้าลุกเลย ขอโทษทีครับไฟดับเลยเนี่ยแต่ยังดีได้มาสี่สิบบาทนะโอ้แล้วไฟดับง่ายจัง <laughs> ไฟดับง่ายอย่างนี้เลยเหรอเนี่ยเดี๋ยวเราตังไปจ่ายให้ไอ้ไอ้คนนั้นดีกว่านะไอ้ขอทานอ่ะเออเนี่ยคนนี้คนนี้ ผมจ่ายตังค์ให้ก่อนนะครับร้อยหนึ่งเพื่อจะสามารถซื้อเครื่องบิตคอยได้นะอันนี้อ่ะ อ่ะจ่ายไปแล้วก็พรุ่งนี้ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นแบบว่าไฟจะไม่ดับนะ แต่ต้องรอพรุ่งนี้ก่อนต้องรอไปนอน ตอนนี้ตัวเราเหนื่อยปะเนี่ย <laughs> ตอนนี้ตัวเรามันง่วงยังเนี่ย ดูยังไงอะมันดูได้ไหมเนี่ย กดอะไรดูอะ กด X skill เออ มันมี ability มาใหม่ด้วยนะ สามารถเพิ่มค่าพวกนี้ได้ แล้วว่าเราควรอัพ energy กับ speed เอ้ย speed อะไรอะ sleep rate นะ เพราะว่าจะได้นอนช้าๆ อัพอันนี้ก่อน อ่ะ เอาไปก่อนละกัน <laughs> แล้วก็ตอนนี้ลูกค้ามาด้วย ลูกค้าคนนี้เล่นแบบไม่จำกัดเวลาอีกแล้ว แต่ตัวเราง่วงปะเนี่ย ตัวเราง่วงดูยังไงเนี่ย กดดูยังไงเนี่ย กดดูก็ไม่เป็นเนี่ย ไม่รู้ว่าดูยังไงนะ แต่รู้สึกว่าเราจะหิวข้าวแล้ว ไปกินข้าวก่อนดีกว่านะ ขอฮอทดอกหนึ่งที่ครับ นี่ อันนี้ไงขึ้นมาแล้ว อันเดียวก็พอแล้วมั้ง เฮ้ย ซื้อไปอีกดีกว่า เดี๋ยวหิวตาย <laughs> ไม่อยากหิวตายนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปนอนด้วยนะ เดี๋ยวรอลูกค้าคนนี้เล่นเสร็จก่อน เดี๋ยวเราจะไปนอนนะ ลูกค้าเล่นเร็วๆหน่อยนะครับ นี่กำลังดูซอนฮับเอ้ยซอนพับเอ้ยซอนบัฟแหมพูดไม่ถูกสักที <laughs> เว็บนี้นี่ซอนบัฟนะครับ มาทำอะไร มาทำอะไร <laughs> ไอ้นี่มันอันตรายนะ อันตรายกว่าโจรก็คือไอ้ชุดฟ้านี่แหละ บอกเลยอันตรายมาก มีปะเนี่ย โอเคไม่มีแล้วตำรวจนี่ทำอะไรเราไหมเนี่ย ตำรวจครับสวัสดี ไม่ได้เจอกันนานเอาไปเลย <laughs> ตำรวจบอกไม่อยากคุยด้วย แล้วลูกค้าคนนี้เล่นนานนะเนี่ย คนนี้เล่นนานแค่ไหนเนี่ย ขอดูหน่อยครับ อุ้ยร้อยหกสิบกว่าบาทแล้วอะ รอรอ ราคาดีนะเนี่ย ราคาดี สงสัยเพราะคอมแพงแน่เลยนะ ราคาเลยดีเนี่ยไม่มีโจรมา โจรไม่เท่าไหร่หรอกแต่ตัวฟ้านี่คือแบบอันตราย <laughs> นั่นนั่นน่ะตัวฟ้าอยู่นั่นน่ะ อย่านะ อย่าเดินมานะ อย่างน้อยก็ขอให้ลูกค้าเรากลับไปก่อนอ่ะ เอ้ยนี่ไงลูกค้าลุกแล้ว เชิญมาคิดเงินได้เลยครับ ถ้าชักดาบนี้โดนไม้เบสบอลนะครับ สองร้อยบาท โอ้โห ยังรวยครับ ตอนนี้โอเคได้เงินแล้ว เริ่มมีเงินมีทองแล้ว ทำไมรู้สึกว่าตอนเราเล่นเวอร์ชันแรกมันไม่ได้เงินเยอะขนาดนี้นะ ใช่ไหม มันไม่ได้เงินเป็นร้อยขนาดนี้นะ ไอ้เงินเป็นร้อยนี่คือแบบมันได้ late game เลยนะ ถ้าเราจำไม่ผิดอ่ะ อันนี้คือได้เงินสองสามร้อยคือแบบโคตรรวย รวยไปไหนเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเราปิดร้านก่อนดีกว่านะอ่ะปิดร้านก่อนพอดีว่าตอนนี้น่าจะง่วงนอนแล้วล่ะ ขอไปนอนก่อนนะครับ เดี๋ยวเมียโกรธด้วยเนี่ย เดี๋ยวหายไปอีกวันเดี๋ยวเมียโกรธเมียไม่พอใจ <laughs> เมียไม่พอใจเราได้นะ กลับมาแล้วครับกลับมาแล้ว วันนี้ไม่นอนข้างนอกบ้านแล้ว วันนี้กลับมานอนบ้านแล้วนะ ยังโกรธหรือเปล่าเนี่ย เฟอร์นิเจอร์อัปเกรดนี่คืออะไรอ่ะ อ๋อ นี่คือแบบคือแต่งบ้านใหม่ให้หรูขึ้นนะ แต่ไม่มีตังค์เราสร้างเด็กได้ไหม <laughs> สร้างเด็กไม่ได้ด้วยนะ เขาบอกว่า คือถ้าเราจะสร้างเด็กคือต้องให้มีอารมณ์ดีกว่านี้ อารมณ์ไม่ดีเหรอ อารมณ์ไม่ดีก็ไม่ทำงานเหมือนกัน <laughs> อารมณ์ไม่ดีไม่ยอมทำงานเหมือนกันนะเนี่ย นอนแล้วนะ ไม่รู้แหละ นอนแล้ว <laughs> นอนเลยแล้วกัน เป็นไงบ้างเนี่ยเมียเราอารมณ์ดีหรือเปล่า เฮ้ยทำไมมันลดลงเรื่อยๆเลยอะ ต้องหาข้าวมาให้กินปะเนี่ย อ่ะซื้อข้าวให้กินแล้วนะ ซื้อเค้กไว้ให้ด้วยแล้วนะ อารมณ์ดีแล้วใช่ไหม อารมณ์ดียังอะ อารมณ์ยังไม่ดีเลยสงสัยต้องรอให้กินก่อนอะ ซื้อข้าวไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะอยากกินก็กินนะโอเคไหมเราจะไปเปิดร้านเกมต่อรู้สึกว่ารวยเร็วมากเลยนะมันได้สองสามร้อยเลยอะคือแบบไวมากแป๊บเดียวนี่รวยเลยเดี๋ยววันนี้เราต้องไปจ่ายเงินด้วยนะไปจ่ายเงินเพื่อให้แบบเราจะได้ไม่โดนตัดไฟนะ อ้าวนี่ไงมาหาเรามาหาถึงที่เลย เอ้นี้อ๋อนี่เป็น quest นี่ quest นี้คือให้เราไปต่อยคนเสื้อขาวนะ โอเคได้เลยครับคนเสื้อขาวคนเสื้อขาวคนเสื้อกล้ามสีขาวตรงนี้ไม่มี คนเสื้อกล้าม คนเสื้อกล้ามสีขาวอ๋อคนนี้นี่ เราแป๊บหนึ่งครับไปเอาไม้เบสบอลก่อน <laughs> ไปเอาไม้เบสบอลแป๊บหนึ่งนะหยิบอาวุธให้พร้อมสู้ครับเดี๋ยวเขาจะเดินหนีไปปะเนี่ยรอแป๊บหนึ่งนะครับรอแป๊บหนึ่งยังอยู่ไหมเนี่ยอย่าเพิ่งไป รอผมด้วยใช่คนนี้ปะเนี่ย แต่นี่มันเสื้อมันมันสีขาวก็จริงนะแต่มันไม่น่าใช่อ่ะมันน่าจะเป็นคนเมื่อกี้นี่นี่คนนี้เราคิดว่าน่าจะเป็นคนนี้ สวัสดีตีเลย อันนี้โอเค quest เสร็จเรียบร้อย <laughs> ฟาดทีเดียวรับเลยนะเนี่ยผมทำ quest เสร็จแล้วขอตังค์ด้วยขอตังค์ด้วยอย่าเพิ่งไป นี่สองร้อยบาทขอบคุณมากครับ มาเรามาเปิดร้านกันต่อดีกว่าอัดคนเรียบร้อย <laughs> อัดคนเรียบร้อยแล้วครับแล้วอันนี้อะไรอ่ะเอ้ย เอ้ย เคสเราหายไปไหนอ่ะ เราปิดร้านไว้ไม่ใช่หรอ เราได้ปิดร้านไหมเมื่อวานอ่ะ แล้วคอมมันหายไปอย่างนี้เลยเหรอ คอมมันหายกันง่ายๆแบบนี้เลยเหรอสงสัยต้องไปซื้อที่ร้านมือสองแล้วแหละคอมหายไปเฉยเลยนะเคสมันหายได้ง่ายขนาดนี้เลยเหรออ่ะเราต้องซื้อคอมมือสองแล้วแหละ <laughs> มันหายง่ายเกินไปไหมเนี่ยเราก็อยู่ร้านนะ เมื่อวานเราก็ปิดร้านสนิทนะแล้วมันหายได้ไงเนี่ย โจรมันเข้ามางัดร้านเราเลยเหรอมาวันแรกคอมก็หายเลยโอ้โหวันแรกนี่วุ่นวายจริงๆเลยนะเนี่ยอันนี้โอเคเรียบร้อยคอมนี้ต้องระวังหน่อยนะระวังไฟไหม้ <laughs> เฮ้ยคนนี้รีวิวเราสี่ดาวเลยนะเนี่ยเขาบอกว่าที่นี่ดีมากแล้วคนนี้อะไรเนี่ยเขาบอกว่าเขาเล่นหนึ่งชั่วโมงแต่รู้สึกเหมือนเล่นสามชั่วโมงเลย แล้วไม่ดีเหรอ ไม่ดีตรงไหนเนี่ย <laughs> เล่นหนึ่งชั่วโมงแต่เหมือนเล่นสามชั่วโมงนี้มันก็ดีไม่ใช่เหรออาจจะหมายถึงน่าเบื่อนะ เฮ้ย มาคู่กันเลยเนี่ยไอ้สองคนนี้ ต่อยเลย ต่อยเลยโอเคเรียบร้อยแล้วคนนี้ใครเนี่ยคนนี้เราทำอะไรได้อะ ไม่รู้ว่าทำอะไรได้นะแต่คนนี้คืออัปเดตใหม่เอ้ยเอ้ยเอ้ย อย่ามาเดินแถวร้านเราไม่อนุญาต <laughs> อย่าวิ่งมาแถวร้านเราเด็ดขาดไอ้พวกโจรพวกตัวสีฟ้าเนี่ยพวกโกโกวา <laughs> มันคือพวกโกโกวานะไอ้ตัวนั้นน่ะตอนนี้ลูกค้าก็ยังไม่เข้าร้านเราเลยเนี่ย ลูกค้าครับช่วยเข้าร้านหน่อยดิถ้าคอมมันหายอีกนี่เราจะไม่มีตังค์ซื้อคอมแล้วนะมีตังค์เท่าไหร่ตอนนี้ ตังค์มีสี่ร้อยโคตรจนเลย <laughs> ต้องซื้อคอมเพราะว่าคอมหายเนี่ยอันนี้เราอัพอะไรดีเนี่ยอัพ speed อัพ energy อัพอันนี้ดีกว่านะจะได้นอนน้อยๆอุ้ยตอนเราหิวข้าวแต่ลูกค้ามาแป๊บนึงครับ แอปพูฟให้อันนี้โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวไปซื้อข้าวกินก่อนนะลูกค้ารอก่อนนะ ไว้ใจไม่ได้ต่อยก่อน <laughs> ต่อยก่อนเลยโอเคเดี๋ยวเราไปซื้อข้าวกินก่อนตอนนี้ตัวเราหิวข้าวแล้วฮอทดอกหนึ่งที่โอเคเรียบร้อยเมื่อกี้เห็นตัวสีฟ้าด้วยต้องระวังหน่อย ตัวสีฟ้าตัวสีฟ้า เออเอ้าหายไปไหนแล้วอะเอ้ยเอ้ยจ่ายตังค์แล้ว ขอบคุณที่ไม่ได้ชักดาบเรา <laughs> ขอบคุณมากครับได้ยี่สิบเก้าเหรียญเองอะทำไมน้อยจังรอลูกค้ามาใหม่ก่อนเดี๋ยวเราทำความสะอาดร้านรอดีกว่านะรอลูกค้ามาตรงไหนสกปรกเราจะเช็ดให้หมดนี่เช็ดไปเดี๋ยวฉีดสเปรย์ด้วยลูกค้าจะได้ไม่ว่านะ ฉีดสเปรย์ด้วยหอมเลยครับร้านเราหอมๆเลยโอเคเรียบร้อยแอบพุบก่อน มีแต่คนเล่นแบบว่าไม่จำกัดเวลาเลยเนี่ยเล่นนานมากขอบคุณมากครับที่มาเล่นนาน <laughs> พอดีว่าช่วงนี้กับเงินน้อยมากอ้าวทำไมได้สองบาทเองอะตอนแรกมันได้สี่บาทเลยไม่ใช่หรอ อันนี้มันน้อยลงนะเนี่ยหรือเพราะคอมเรา ก็น่าจะเป็นเพราะคอมแหละ <laughs> เพราะตอนแรกคอมเราน่าจะแรงกว่านี้นะ คอมเราที่เราซื้อไว้แล้วมันหายไปนี่คอมไหนเนี่ย เครื่องไหนเอ่ยเออเครื่องสี่ร้อยยี่สิบมันก็เครื่องเดียวกันนี่สี่ร้อยยี่สิบเนี่ยเครื่องนี้นะ แล้วทำไมราคามันลดลงเยอะจังอะจากสี่เหรียญกลายเป็น สองจุดเจ็ดอะน้อยมากเลยนะ ทำไมมันหายไปเยอะขนาดนั้นหรือว่าเป็นเพราะว่ารีวิวร้านมันแย่หรือเปล่าอาจจะใช่ก็ได้นะไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกัน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยต่อยไม่โดนนี่หลังหักไปเลยหลังแอนครับอย่าเดินเข้ามาในละแวกร้านเราเอ้ยคนนี้ หน้าตาคุ้นๆเหมือนคนที่ยกคอมเราไป <laughs> เหมือนคนที่ยกคอมเราไปนะคนนี้เนี่ย ไอ้นี่มันมาอีกแล้ว มันจะเอาเราตั้งแต่วันแรกไม่ได้นะ เราปล่อยมันไว้ไม่ได้ เฮ้ยมาจากไหนเนี่ย <laughs> ไอ้นี่มันมาจากไหนเนี่ยไอ้นี่ได้ ต่อยให้หมดเอ้ยโทษโทษครับโทษ อย่าทำร้ายผมเลย ผมไม่ได้ตั้งใจ อย่าอย่าวิ่งมาแบบนี้เอาดิมาบลามาบลาเอ้ยลูกค้าจ่ายตังค์รอแป๊บหนึ่งครับ เก็บเงินโอเคมาเข้ามาในร้านมาต่อยกันในร้านมา เอาบลา เอาบลาต่อยอุ๊ ผู้หญิงที่นี่แข็งแกร่งจริงๆเลย <laughs> ผู้หญิงที่นี่แข็งแกร่งจริงๆเลยนะเนี่ยสู้ไม่ได้เลยเนี่ยเอ้า โอ้ลูกค้ามาแล้วไฟดับพอดีเลย ขอโทษครับลูกค้าเดี๋ยวผมเปิดให้ กลับมาก่อน <laughs> กลับมาก่อนลูกค้าโอ้โหไปเลย ลูกค้าบอกร้านนี้มันไม่ได้คุณภาพลูกค้าหนีเลยเนี่ย เดี๋ยวเปิดคอมก่อน <laughs> โอ้ไฟดับรัวๆเลยครับร้านเรามันจะเจ๊งเอานะเนี่ยถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ย <laughs> คอมหายไม่พอไฟยังมาดับอีกเนี่ย เราขึ้นราคาก่อนไหมขึ้นได้หรือเปล่ามันขึ้นไม่ได้แล้วอะมันตันแค่นี้นะกลัวคอมหายด้วยอะเนี่ยมาถึงวันแรกคอมก็หายเลยไอ้นี่แน่นอน ฝีมือไอ้นี่แน่นอนไอ้นี่ก็ด้วยเนี่ย <laughs> ปล่อยไว้ไม่ได้เลยเนี่ย เออเรา up skill ก่อนดีกว่านะ skill เราเอาด้านนี้ก่อนเอาอันไหนดีเอาอันไหนดีเอานี้แล้วกันนี่ up เพื่อให้ร้านเราดีขึ้นเอา up ไม่ได้แล้วเต็มแล้ว <laughs> เต็มแล้วนะตอนนี้ลูกค้าไม่ค่อยเข้าร้านเลยอะสงสัยลูกค้ามันจะไปร้านชั้นสองแน่เลยเดี๋ยวเราต้องไปถล่มต้องไปถล่มมัน <laughs> ต้องไปถล่มให้ลูกค้ามาเล่นร้านเราแทนไอ้คนนี้เข้าไหม วิ่งมาแล้วเดินกลับนี่คืออยากโดนใช่ไหมครับ <laughs> เอ้ยไอ้คนนี้ลุกขึ้นมาเฉยเลย ลุกขึ้นมาทำไมเอ้ยโทษโทษผมไม่สู้ผู้หญิงผมสู้ไม่ได้ไม่ใช่ว่าไม่อยากสู้นะ ไม่ไหวแล้วนะไม่ไหวแล้ว <laughs> เล่นอาวุธเลยแล้วกันเดี๋ยวเรามาแอปพูให้ลูกค้าก่อนเดี๋ยวลูกค้าหนีเนี่ยอันนี้แอปพูเรียบร้อย รู้สึกว่าเมืองนี้นี่มันจะมีแต่คนเก่งๆนะเนี่ยนักมวยเต็มเลยก็ว่าทำไมคนออกกำลังกายกันเยอะนะเมืองนี้ <laughs> ออกกำลังกายกันเต็มเลยนะบอกเลยที่นี่นี่คือแบบฟิตอยู่ตลอดเวลาพร้อมต่อสู้อยู่แล้วเนี่ยฟิตกันตลอดเวลาเลย <laughs> คือพร้อมต่อสู้มากนะคนในเมืองนี้เนี่ยฟิตทุกวันเลยครับเอ้ยคนนี้วิ่งมาต่อยเราปะเนี่ยโอเคไม่ใช่นะอย่าต่อยผมเลยนะครับลูกค้าอยู่ปะเนี่ย โอเคลูกค้ายังอยู่ยืนรอลูกค้าเล่นให้เสร็จก่อน อุ้ยหิวข้าวอีกแล้วอะทำไมมันหิวข้าวเร็วจังอะและไอ้ค่านี้มันกดขึ้นมาดูยังไงก็ไม่รู้นะ คือมันเด้งมาเองนะคือเราดูเองไม่เป็นอะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะว่ากดยังไงนะต้องรอให้มันขึ้นมาตอนที่เราแบบใกล้จะตายอยู่แล้วอะแล้วคนนี้เล่นนานจังเนี่ยเล่นเร็วๆแล้วก็รีบจ่ายตังค์ครับพอดีว่าผมอาจจะต้องไปนอนแล้วอะตอนนี้เริ่มเอ้ยนี่ไงมาแล้วร้อยห้าสิบห้าเหรียญ ขอบคุณมากครับเดี๋ยวเราต้องรีบไปนอนนะเนี่ยแต่ยังพอได้อีกคนหนึ่งนะเนี่ยเดี๋ยวรออีกคนหนึ่งแล้วกันนะยังพอได้อยู่เดี๋ยวเรามา up skill กันก่อนดีกว่า up skill เออเอาอัพไม่ได้อันนี้ก็ยังอัพไม่ได้โอเค อันนี้ลูกค้ามาแอปพูให้โอเคเรียบร้อย คนนี้ก็ยังเล่นอะไรไม่รู้เหมือนเดิมเอ้าทำอะไรเนี่ย <laughs> อยู่ๆก็เบ่งกล้ามเหรอ <laughs> เบ่งกล้ามเฉยเลยคนนี้เอ้ยใครดันหลังเอาไม่มีโอเคหลอนไปเอง <laughs> หลอนไปเองครับ เดี๋ยวทำความสะอาดร้านให้ลูกค้าด้วย เสียวไอตัวระเบิดมาจังเลยเนี่ยอ่ะเช็ดก่อนเช็ดก่อนโอเคเรียบร้อยแล้วนะ ไปยืนกันร้านต่อ ร้านนี้ไม่ค่อยปลอดภัยเลยเฮ้ยตัวเรามันหิวข้าวอีกแล้วอะ มันจะหิวข้าวง่ายเกินไปหรือเปล่าเนี่ยหิวข้าวเร็วมากเลยนะกินแป๊บเดียวนี่คือแบบหิวอีกแล้วอะนี่ท้องเป็นอะไรไปเนี่ย <laughs> คือกระเพาะย่อยเร็วหรือไงเนี่ยทำไมกินข้าวบ่อยจัง ต่อยนี่ก่อนนี่โอเค เฮ้ยตำรวจทำไรผมเปล่าผมเปล่า ผมไม่ได้ทำอะไรครับ โอเคไม่มีอะไร <laughs> ตำรวจค้นตัวเราเฉยเลยอันนี้คิดเงิน อ่าโอเคเรียบร้อยร้อยบาทปิดร้านดีกว่านะครับปิดร้านก่อน นี่อ่ะปิดร้านไปรอบนี้หวังว่าคอมจะไม่หายนะ หายไหมเนี่ยไม่น่านะไม่น่าไม่น่าเหลือดิ <laughs> ไม่น่าเหลือกลับมาอีกทีหายที่จบเลยนะเดี๋ยวแวะมาดูร้านขายของมือสองด้วยวันนี้มีอะไรขาย วันนี้เอออ๋อที่เราซื้อไปนี่ วันนี้มี วี อาร์ ขายด้วยนะแล้วก็มีเมาส์ เออถ้าเมาส์อันนี้มันซื้อได้นะมันจะไม่มีไฟไหม้นี่ไอ้พวกเมาส์อ่ะส่วนไอ้ของที่มันไฟไหม้มันก็เป็นไอ้เคสคอมเท่านั้นนะ ถ้าเราซื้อพวกคีย์บอร์ดเราควรซื้อจากที่นี่นะเออเราซื้อเมาส์นี้ไปแล้วกันนะเอ้ยตังมีปะเนี่ย ตังมีแปดร้อย ซื้อดีไหมเนี่ยอ่ะซื้อไปแล้วกันนะซื้อไปหนึ่งอันซื้อไว้เอามาประกอบเพิ่มนะตอนนี้ร้านเรามันควรจะต้องมีคอมสองเครื่องได้แล้ว <laughs> เครื่องเดียวหาตังค์ไม่ทันนะอันนี้วางไว้ก่อนหายไปในคอมเราโอเคยังอยู่นะ <laughs> คอมยังอยู่นะครับเออเราต้องปิดไฟไหมอะ เดี๋ยวเราปิดไฟดีกว่านะเผื่อว่าโจรมันเห็นไฟในร้านไง <laughs> มันก็เลยแบบรู้ว่ามีคอมอยู่อ่ะปิดไฟโอเคเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปซื้อคีย์บอร์ดด้วยแล้วกันนะยังมีตังค์เหลืออยู่หน่อยหนึ่งคีย์บอร์ดอันนี้อ่าโอเคเรียบร้อยตังค์หมด <laughs> เรียบร้อยเลยครับตังค์หมดเลยเนี่ยอ่ะเก็บไว้นี่อ่าโอเคเรียบร้อย โอเค ถ้างั้นคิดว่าเดี๋ยว part นี้เราพอไว้แค่นี้ก่อนละกันนะ เดี๋ยวเราค่อยมาต่อกัน part หน้า มาดูว่าร้านเราจะขยายได้ใหญ่แค่ไหน ก็สำหรับ part นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ part หน้า ไปละครับ บ๊ายบาย